คนที่ได้รับงานตรงกับจริตของตนเขาจะทำด้วยความภาคภูมิใจอย่างที่ว่าไม่รู้จักเหนื่อยไม่รู้จักหิว มาต่อกันวิธีที่4ครับจงมอบงานให้เหมาะสมกับจริตนะในวงเล็บว่าหรือให้เขาได้เล่นกับตัวเขาเองคราวที่แล้วให้ตัวเขาใช้ตัวของเขาเองนะคราวนี้ให้เขาได้เล่นกับเขาเองเล่นตัวเองคือยังไงการมอบงานให้คนอื่นทำเป็นอีกจุดหนึ่งที่ควรสนใจแต่ต้องกระทำสืบเนื่องมาจากการสังเกตจริตคือเมื่อทราบจริตของคนอื่นแล้วจึงจะทำได้สมมุติว่าผู้บังคับบัญชาที่มีคนอยู่ในบังคับบัญชาหลายคนเมื่อมีงานเกิดขึ้นจะมอบให้ใครทำจะต้องพิจารณาว่างานที่จะทำนั้นเหมาะกับคนจริตอย่างใดเช่นการตกแต่งประดิษฐ์ให้สวยงามเหมาะกับคนราคะจริตการบุกเบิกกวาดล้างปราบปรามเหมาะกับคนโทสะจริตงานที่ไม่มีทางที่จะต้องใช้ปฏิภาณอะไรเลยเพียงนั่งเฝ้านอนเฝ้าคนที่เป็นโมหะจริตก็ทำได้ดังนี้เป็นต้นแล้วก็เลือกดูว่าในบรรดาคนที่จะรับงานนั้นใครมีจริตทางไหนก็บอกให้ตรงกับจริตคนที่ได้รับงานตรงกับจริตของตนเขาจะทำด้วยความภาคภูมิใจอย่างที่ว่าไม่รู้จักเหนื่อยไม่รู้จักหิวในคราวแสดงปาฐกถาเรื่องจิตข้าพเจ้าได้ยกตัวอย่างนายทหารคนหนึ่งเป็นผู้คุ้นเคยสนิทกับข้าพเจ้าครั้งหนึ่งท่านผู้บังคับบัญชาได้มอบงานให้ทำเป็นงานตกแต่งสถานที่ซึ่งเหมาะกับจริตยิ่งนักสังเกตได้ว่าเขาพอใจมากทำงานเกือบเป็นเกือบตายก็ยังไม่วายชมท่านผู้ใช้ให้ทำทั้งนี้ก็เพราะว่าตามปกติใจของคนจะต้องแส่ไปตามจริตของตนอยู่แล้วเมื่อมีผู้สนับสนุนหรือมอบงานให้ทำอย่างนั้นเสียเลยใจก็จะรู้สึกเพลิดเพลินเหมือนปลาที่ถูกปล่อยลงน้ำหรือกระต่ายที่ถูกปล่อยเข้าป่าเป็นอย่างนั้นแหละถ้าในกรณีที่ไม่อาจเลือกคนให้เหมาะกับงานได้เช่นต้องการจะถางป่าแต่คนโทสะจริตไม่มีมีแต่คนราคะจริตซึ่งไม่เหมาะกับงานบุกเบิกอย่างนี้เป็นความจำเป็นแต่ก็มีวิธีพลิกแพลงอยู่บ้างเปลี่ยนรูปคำสั่งมอบงานเสียใหม่เช่นแทนที่จะสั่งว่าจงปราปลานี้ให้มันราบเรียบมันจะได้ไม่เกะกะลูกในตาก็จงเปลี่ยนว่าจงถางป่านี้ออกเราจะได้มองเห็นวิวอันสวยงามฟากทางโน้นดังนี้เป็นต้นท่านคงไม่ลืมว่างานนั้นท่านเองเป็นคนบันดาลจะไปเคี่ยวเข็ญให้เขาเหมาะกับงานของท่านทุกสิ่งทุกอย่างย่อมเป็นไปไม่ได้ที่เป็นได้แน่และง่ายก็คือพลิกแพลงงานให้มันเหมาะกับคนโดยไม่ให้มันเกิดความเสียหายแต่อย่างใดงานก็จะได้และท่านก็จะเข้าไปนั่งในหัวใจของเขาอีกด้วยวิธีทำให้คนได้งานเหมาะกับจริตของเขานี้ที่แท้ก็คือให้เขาได้เล่นกับตัวของเขาเองคือเล่นในที่นี้คือ ให้สนุกตามจริตของตัวเขาเองนึกภาพออกเนาะคือคนชอบสวยงามก็ให้ทำได้ทำเพื่อความสวยงามคนชอบปราบปรามก็ให้ได้ทำเพื่อความปราบปรามคนชอบเฉยๆสบายๆก็ให้ทำงานสบายๆไปประมาณนี้เขาจะรู้สึกว่าเขาอยู่ในเขาเรียกว่า in the zone หรือว่าอยู่ใน flow ของเขาเองนะครับอ่ะต่อวิธีที่5เลยแล้วกันมันสั้นๆนะครับ วิธีที่ 5 จงสนใจสิ่งที่เขาต้องการแสดงแสดงก็คือการบอกนะหรือจงใจให้เขาได้เห็นเงาหน้าของเขาเอง อย่างนี้แสดงไม่ได้แปลว่าบอกกันแหละเดี๋ยวเป็นยังไงเดี๋ยวอ่านกันเลยแล้วกันเนาะ เราแต่ละคนมีจุดที่ต้องการแสดงอยู่คนละอย่างสองอย่างเป็นสิ่งที่เขาต้องการคิดถึงต้องการแสดงต้องการให้ใครๆรู้เช่นมีเมียที่น่ารักอ๋อแสดงคือโชว์นั่นเองนะมีเมียที่น่ารักมีผัวชื่อเสียงโด่งดังมีลูกที่เรียนหนังสือเก่งมีบ้านงามมีรถยนต์เก๋มีกล้องถ่ายรูปทันสมัยมีพระบูชาศักดิ์สิทธิ์มีพระเครื่องเก่าที่หายากมีสุนัขที่แสนรู้เช่นนี้เป็นต้นบางคนต้องการแสดงความยากจนต้องการแสดงอาการป่วยและอื่นๆอีกแยะโหเหมือนสมัยนี้เลยนะ บางทีเราจะรู้สึกรำคาญที่เขาพูดร่ำไรอยู่กับเรื่องของตัวเองอย่างซ้ำๆซากๆและนั่นเป็นความสุขใจของเขาคนเช่นนี้จะรักทุกคนที่สนใจกับเรื่องที่เขาแสดงและขอบคุณผู้ที่รู้สึกเป็นห่วงเป็นใยในสิ่งที่เขารักด้วยเช่นถามถึงครอบครัวถามถึงสุขภาพของเขาการเปิดโอกาสให้เขาได้แสดงสิ่งที่เขาต้องการก็คือเรายกกระจกเงาไว้ให้เขาได้เห็นเงาหน้าของเขาเอง นะไม่มีใบหน้าใครจะงดงามนะเท่ากับใบหน้าของตัวเองอีกแล้วนะครับประมาณนี้นะวิธีที่4ที่5นะครับ เดี๋ยววิธีที่6เรามาต่อกัน EP หน้าดีกว่านะ EP นี้ก็แค่2วิธีก่อนแล้วกันครับแล้วพบกัน EP หน้าครับ